จีบ้างกับนกก่อนทุกคน นี่ ตัวง่ายเลยตัวนี้นะเห็นปะ เสพเลย ของป่านี่เอามาตอนลุตอนเม่ อันนี้นกจักนกเลยนกเหลิงบ่สีกระโตนเหลิงเหลิง อือได้สองตัวบ้าง กินอาหารป่านะจัดการลงไปเลย มะเขือมะเขือนานสุกเลย โคบางซื้อมะเขือ ป๊าบตัว ซื้อเบอร์พักแล้วแล้วก็โคตรแห้งอะไรนะ อืม อืม กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคู่สุคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศคลั่งติดตามและรับชมคลิปสอนสองก็ขอทักทายสบายดียามสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามสายๆมีสอนก็ไม่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลิศดอกเพราะว่า นี่จะสอนมีของกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่อาหารป่าทุกคนเลยบอกว่าได้ของมาแล้วป่าเพราะว่าเพิ่นไปเมื่อคืนนี้เพิ่นไปเมื่อวานนี้นะไปป่านอนคืนนึงนะทุกคนแล้วก็เพิ่นได้ ได้นกแล้วก็จักไปเหลือบ้างนี่ละได้ของกินมาต้อนจะสอนสามตัวสอนว่าสิเฮ็ด ตรงนี้ละคืนนี้สิเฮ็ดเมนูแล้วก็เดี๋ยวติดตามนะคะส่งไปเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องนี่อยู่พักผ่อนก่อนแต่ละมื้อนะไปแต่หาอยู่หากิน ลมก็หนาวหนาวพี่น้อง ลมหนาวนะอยู่ลาวนะหนาวแห้งหนาวแท้หนาวว้าเท่าไดไปเดี๋ยวสอนสิขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนบ่บาดก็หาก็มาฮอดมาฮอดแล้วก็ยึดกองมาเป็นของตัวเองเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวสอนสิขึ้นไปหาจี้อันบ้างจี้เพื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เนาะก่อนจะสอนไปก็สอนขอขอบมกกับใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอนเพื่อที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนเพื่อมีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่จะต่อไปเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวขึ้นก่อนนะตอนนี้ก็ว่าลายใหญ่ห้าง
ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วก็เดี๋ยวสอนจีเบิ่งก่อนนะ กระโตบ้างทุกคนเอ้ย เสพเลย ของป่านี่ บ้างโอ้โตบางใหญ่นึงทุกคน นี่ วาดเป็นเอามาตอนลุตอนเม่ อันนี้นกจักนกเลยนะเขาเอิ้นว่านกเลยนกเหลิงบ่สีกระโตนเหลิงเหลิง อือได้สองตัวบ้างนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวสอนสิได้ไปหาจีแล้วก็พักโคเฮาเดี๋ยว พักโคนะนี่โคบ้างแซ่บได้ครีมขมมันแห้งแซ่บนะ ได้สามตัวปะเดี๋ยวสอนสิได้ไปหาจี้ก่อนนะ นกไปเลยนะเฮ้ยนกเหลิงบ่ <laughs> เขาเอิ้นนกเหลิงก็ตัวมันสีเหลืองๆเนาะ อันนี้ก็บ้างอันนี้ก็บ้างอันนี้หางมันนะ อืมหางมันเปียดีนะ เดี๋ยวสอนไปจี้ก็มา เดี๋ยวสอนสิมาจี้บ้างกับนกก่อนทุกคนนี่ ตัวง่ายเลยตัวนี้นะเห็นบ่ เดี๋ยวจี้ก็มันนี่ จี้บ้าง จี้บ้างแล้วก็พักโคนะ ที่กินโคบ้างแซ่บเลยทุกคน
โคชมาเขอเฮ้ยคักก็ได้
อืมมาวัดเนาะโคสมาคือ
บางนี่มันจะหายากเด้โอ้ยมันตัว ขี้มันก็พักเสื้อบ่ พักขี้มันเสื้อน้ำ แซ่บสีขมขม ได้กินอาหารป่าวันนี้นะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปป่าเพราะว่าเพิ่นไปผู้เดียว ไปผู้เดียวก็นอนคืนนึงแล้วก็มาพร้อมทุกคน ป้าใส่หลังเอาล่ะ โอ้ย แดดส่องอยู่ได้เพิ่นกับคน ว่าผาพลานมันเยอะส่อง ตัวน้อยตัวน้อยสองตัวนะผักโค โคเส้นน้ำสูตรกิน โคก็ ควันอะไรนะ ใส่โลใส่เละหมดละ นี่ ตัวที่หนึ่งน่ะจะสอนจี้แล้วล่ะตัวใหญ่เติบทุกคนในนั้น เดี๋ยวสอนสีไว้ก่อน เดี๋ยวมาจี้ตัวที่สองนกน่ะยังไม่ทันได้จี้น่ะ นกมันต้องลกขนเอาเลยทุกคน ลกขนทอนขน อ่าลกนกนะ ลกขนแล้วก็ยังจี้ก็ได้นะ ยังจี้เท่าบ้างนั่นแหละ โคเฮาเดียวเลย แซ่บแต่โคบ้างนะทุกคน ของของป้าหาเนี่ย ไปไหม้มาแล้วไปไหม้บ่า เดี๋ยวมาจี้นกนี่ นกตัวน้อยอะไรนก จี้ขนมันอ้อทุกคนที่ชนลกแน่แล้วนะ นกเหลือง <laughs> แต่สอนเอิ้นนกเหลืองแต่ว่าว่าจักเอิ้นนกเหรอ สอนเห็นมันสีเหลืองๆเลยเอิ้นว่านกเหลือง อ้าวโตลงหันแล้ว โอ้มันอะไรนกนี่นะ โอ้ มันอะไรนะทุกคน คือว่าแล้วมันห้าวในพี่ล่ะ เอา ไฟไหม้ น่าจะพอแหละจะสนนะจะ พอแล้วทุกคนเลย ดีแล้วทุกอันทุกเนี่ยละไปเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนมันนี่ ล้างแล้วก็มาพักพักใส่ขี้ ขี้มันบอกว่าว่าเอาโลดไปต้องใส่ว่ะ ล้างก่อน อื้อหือ มีดอะ ล้างกับไว้พัก นี่บอกว่าเราไม่ต้องใส่ทุกคน บาง พักโลด ที่มันล่างออกมาแล้วนะ บางขี้ร้ายหลาย นกน้อย มันใช้นกเลย อืม มันนกไม่ต้องใส่ขี้ ไปเอาไว้พัก นี่ตอนนี้กะจะสอนกะ ใส่ ขี้หรือว่าล้างเรียบร้อยละใส่กับอ้อตัวขี้แก่มันทุกคนเดี๋ยวสอนมาพักโคก่อน บางคนก็ลาบมาทุกคนเลยเดี๋ยวสอนสิโคโคเซอร์ โคเซอร์มะเขือกับเบอร์พักโบ นกกับโคห้าเดียวเลย อาหาร อาหารป่าอะไรทุกคน ว่านะปีนี้บอมานหมูเลยทุกคนมานแต่นกน้อย อู้ยลม นกน้อยก็มัน <laughs> ก็เล่นสองตัว ลมพัดลม ตีอยู่ นี่ พอแหละ พักหลายไปได้ตัวมันน้อยเดี๋ยวมันสิมุน มื้อนี้จะทำเมนูโคบางนะจ๊ะทุกคน ขี้ไส้มันก็เอา อื้อหือ มีดค่อยสิบ้านหมดแหละ เออขี้มันเนาะ กินอาหารป่านะวันนี้นะทุกคน ลาบบ้างโคบ้าง โอ้ อย่าได้เด้อ โอ้ ละเอียดดอนอะไรนะ มีดบ่เฮาติบ่ มีดจะเฮาดีอยู่ โหมันเดี๋ยวสอนสิมาตำมาคิดปรุงเครื่องก่อนหลังจากที่พักเลยแล้วแล้วก็ เก๋อ ใส่เก๋อนำทุกคนเอา ตามาคิดกะฮักปะล่ะ นี่ เสื้ออันนี้นำได้ นี่ เสื้อมาคิด เขาเบอร์ในเขาเบอร์ล่ะ <laughs> เสื้อมาคิดแล้วก็โห โหบักเทมกับเกิดทุกคนจะสอนนะมักเว้าพิษลีส่งนี้นะ จะเป็นพี่เลย มักเว้ามักเว้าผิดผิดทื่อๆนะ พอแหละทุกคน ต่ำเละหลายบดีได้คัก <laughs> นี่ หัวตะไคร้อันนี้ ผักเกล็ดลอย เอามาคู่ ของน้ำมันก็ น้ำหนูมัน คือน้ำแน่ ยันไฟไม่โม่ โหจะคือก็คือข้าข้าว โห โหบักเท่ เดี๋ยวเบอร์พักก็มัน มาคือเดี๋ยวซอยนี่เอาเสื้อนะโคมันซุกนะ อืม โคบ้า เป็นนุ่ม นี่ ปรุงเครื่องเรียบร้อยไปเดี๋ยวไปค้างขึ้นก้อนมานี้นะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยละจัดการได้ค้างหม้อขึ้น นี่ไฟเฮากะ ดังฟืนต้องได้เป่าขี้ฝุ่นพร้อม โอ้ให้มันสิสุกๆแล้วก็เอาน้ำลง อ้อมให้มันสุกแล้วก็ไป เดี๋ยวสวนยังไปหาล้างเบอร์พักแล้วก็ ล้างมะเขือ ถ้ามันสุกปะเนี่ย ก่อนจะสุกกับไผ่กับเดี๋ยวมาผ่านมะเขือก็มันนี้นะหลังจากที่ค้างหม้อปะไว้แล้วก็ ผ่านมะเขือสิเอาไปล้างทุกคนนะ ผ่านเป็นพิงเป็นพิง สิโคใส่อัน บ้างอะละ คือสิแซ่บอยู่เนาะโคบ้างซื้อมะเขือ กับเสื้อผักโบ ผ่านเรียบร้อยละ มาล้าง โทษที่สอนเสื้อซีนกินนี่ละ เสื้อมะเขือก่อนได้ยังซื้อเบอร์พักเพราะว่าเบอร์พักถ้าอยู่ปรุงสอนซื้อ มะเขือนี่คือว่ามันนานสุก มะเขือก็มะเขือง่าย มันจะเป็นบ้งเป็นแมงทั้งหลาย อันนี้นะเอาไปลงเลยอันนี้นะ เดี๋ยวเบอร์พักเบอร์พักนะเดี๋ยวป่งเอาลงทุกคน เอาลงใส่หม้อค่ะ นี่ ซื้อมะเขือ นะ ป๊าบโต หดบล็องบล็อกอยู่จัดการลงไปเลย มะเขือ มะเขือนานสุกเลย โคบางซื้อมะเขือเคยกินอยู่บ่นี่ ถ้ามะเขือสุกบางสุกแล้วก็เอาเบอร์พักลงแล้วก็ปรุงได้เลยเมนูมื้อนี้นะ นี่ มะเขือเฮาก็ผ่านผ่าน เอาถ้ามันสุกบัดป๊าบโตแต่สอนว่าจะคือสิสุกแล้วตอนนี้นะทุกคนเบิ่งน้ำแห้งมาละหม้อก็จนกล้าม นี่เอาเบอร์พักลงก่อนมานี่เบอร์พักลงแล้วก็ปรุงได้เด้อทุกคน รอมันพดจังหน่อยก็ปรุงได้มะเขือก็สุกแล้วได้ อืม โคบางใส่มะเขือใส่ผักโบ นี่ อู้กามโมแห้งอะไรนะเนาะ อือหือ อ่ากามโมแห้ง ปาดโต ซื้อเบอร์พักแล้วแล้วก็โคตรแห้งอะไรนะ อืม คือสีแซ่บละทุกคนเลย เดี๋ยวสอนสิได้ปรุงก็มันนี้นะ หายากเด้อทุกคนโคบางนี่เด้อ แดดอะไรนะ ตักไปกินเลยแบบนี้นะ หอมหอม โคบาง กามหม้อมันคือกามหม้อหรือหม้อกระทะนี่นะมะกามอะไรนะ เชิญน้ำจักหน่อยพอได้สด อือหือ ไปเดี๋ยวไปกินก็มาเนี้ยเด็ดอ้อคักอะไรนะ นี่เอาไปกินก่อนทุกคน มามาทุกคนของอยู่ของกินสอนเรียบร้อยได้โคบ้างใส่มะเขือใส่ผักโบมาเด้อเขาเทงน้ำสด อืมตอนใหญ่อะไรนะ <laughs> ผักบีมุน มีดบีเฮา
ไปลิ้นอยู่เฮิรนกับหุ่น
อืมไข่ทวนไปลิ้นนะ อืม
อืมหนาวก็ดอก
เสื้อมะเขือแซ่บเลย ขมๆนะเฮ้ย
ผม เฮ้ยมัน
เออเพมันนั่นกับเพแก้วออกมาละ อะไรเพอ่อนๆเนี่ยนะ เสียงคมมาเองมาคนข้าว มานบ่ไปป้ามานเท่านี้
อืม
มานเท่านี้ไปป้านะ มันสำเร็จกินชำนั้นไปก่อนนี่ ตัวเลยทำนี้นะ ครับงาน นะคะว่างงาน
อืม หมออยู่
แบบ จีขมๆหน่อยนึงเนาะ ครับไม่เอาจ้ะ เพิ่งได้กินแบบนี้นะ โคบ้าง ปนนกปนเดียว สับเฮ้ย
ใช่ปะ
ฝีมือห้างแซ่บมาเลย แซ่บ อืม อืม กระดูกเดิม พักมีมุน
นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วถือว่ามื้อนี้ได้กินอาหารป่าถือว่าโคบ้างเสื้อมาเขินแล้วก็มีนกน้อยนำทุกคนเลยเดี๋ยวคลิปนี้สอนก็สิได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งซำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าสอนยังพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เอาซำนี้ก่อนสบายดีสวัสดีบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อ